ถ้าคุณต้องเข้า ICU และยังไม่รู้ว่าจะได้ออกเมื่อไหร่ ค่าใช้จ่ายก็หนักขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณมีประกันสุขภาพปลดล็อกอัลตร้า ก็เหมือนกับเหมาจ่ายค่ารักษา ICU ในราคาหลักหมื่นต่อปี ประกันสุขภาพปลดล็อกอัลตร้าจ่ายค่ารักษาให้คุณตามจริงด้วยวงเงิน สามล้านบาทขึ้นไป เพราะวันนี้คุณต้องพร้อมให้มากพอ ถ้าคุณเป็นมะเร็งร้ายที่รักษาได้ยาก ในปีปีหนึ่งคุณต้องหมดกับค่ารักษาอย่างน้อยๆก็ แต่ถ้าคุณมีประกันสุขภาพปลดล็อกอัลตร้า ก็เหมือนกับเหมาจ่ายค่ารักษา ค่าผ่าตัด คีโม ฉายแสง เพียงหลักหมื่น และต่อให้คุณจ่ายเบี้ยไปอีก สามสิบ ปี มันก็ยังน้อยกว่าค่ารักษาที่คุณต้องไปจ่ายเอาเอง ประกันสุขภาพปลดล็อกอัลตร้าจ่ายค่ารักษาให้คุณตามจริง ด้วยวงเงิน สามล้านบาทขึ้นไป เพราะวันนี้คุณต้องพร้อมให้มากพอ ถ้าคุณต้องล้างไตไปตลอดชีวิต นี่คือค่าล้างไตต่อวัน ต่อสัปดาห์ ต่อเดือน ต่อปี แต่ถ้าคุณมีประกันสุขภาพปลดล็อกอัลตร้า ก็เหมือนกับเหมาจ่ายค่าล้างไตในราคาหลักหมื่นต่อปี ประกันสุขภาพปลดล็อกอัลตร้าจ่ายค่ารักษาให้คุณตามจริง ด้วยวงเงิน สามล้านบาทขึ้นไป เพราะวันนี้คุณต้องพร้อมให้มากพอ ต่อให้คุณมีประกันสุขภาพกลุ่มของออฟฟิศที่สูงถึง แต่ถ้าเกิดคุณป่วยหนักจนต้องเข้า ICU ต้องผ่าตัด และต้องทำคีโมด้วย แต่ถ้าวันนี้คุณมีประกันสุขภาพปลดล็อกอัลตร้า ก็เหมือนกับเหมาจ่ายค่ารักษาในราคาหลักหมื่นต่อปี ประกันสุขภาพปลดล็อกอัลตร้าจ่ายค่ารักษาให้คุณตามจริง ด้วยวงเงิน สามล้านบาทขึ้นไป เพราะวันนี้คุณต้องพร้อมให้มากพอ